ว้าย เจ้านกน้อย
ดีไม่ใช่ไอตัวล่างซ้ายอะ
ชื่อน้องมอมแมมตัวเราอะ
เมาคลี มาป่วนดีกว่าเดี๋ยวจะกดตัวซ้ำแย่งให้หมด
ยา
แบรนด์น่าเอาอ่ะแบรนด์เป็นมังกรมังกรอะไรอ่ะจำได้
อืม เฮ้ยเพื่อนอุ้ยเราได้ว่ะ
เอาไม่ได้อ่ะ อุ้ย โอ้ยไม่อยากเล่นแล้วออก
ยา นอนนอนนกเล่นนักดวลอย่างนั้นเหรอ อยากจะเป็น duelist อย่างนั้นสินะ
เอ้ยจะส่องสิ
<laughs> ก็มันมีให้ส่องก็ต้องส่องดิ
ขายโอมาเดี๋ยวนี้ เราจะโซเยเกต้ง
เออ โว้ยแรงจัง เอ้า จนป่านนี้ก็ยังไม่มา อะไรวะ เอาแทงไปก่อนแล้วกัน เอ๋ง
<laughs> มันน่าขายนางแว่นปืนเมื่อกี้เลยเสียดายจัง
เล่นอันอื่นก็ได้
นักดวลนี่ไม่มีตัวอะไรเพิ่มมาเลยอะ อ๋อมีทินเดอร์แมนเพิ่มมา
ใช่
ทินเดอร์แมนเป็น นักดวลกับอะไรเพชฌฆาตว่าคุณคุณ
อืม
มันมีเพชฌฆาตกับผู้พิฆาตอะไรเนี่ยแหละมันหลอนๆน่ะ สับสน
ทำไมเรายังไม่เจอโชเซ่นเลย เราแปลกประหลาดกว่าทุกคน เดี๋ยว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 
ที่หนึ่งกำลังจะเลื่อนรถ โดยเราเอง
น่ะ
ลวงไปซะ ดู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 แปะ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 
เดี๋ยว ขอร้องละ มาเถอะ อุ้ย มาว่ะ อ้าว
ได้ตัวอะไร
แกเล่นอะไร
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนกันยังไม่มีสักตัว
โอเค เรา ไปก่อนนะ
โชคดี
เราเข้าลัทธิแล้ว
โอเค
ขอชนะได้ไหมครับ ไม่เคยชนะใครเลยตั้งแต่เกิดมา น่าน อ่ะ
แพ้อีกแล้วเหรอ
แพ้ห้าโลติดแล้ว
เก็บรู้สติเหรอ เป็นเทคนิคที่ไม่เลวนี่
<laughs> เทคนิคอะไรล่ะแพ้ แพ้จริง
แพ้จริง
เค เคเค
เฮ้ย
คาริต้าและการดูของมันมาเหมือน เหมือนอยากให้เล่นคาริต้า
เมื่อกี้ได้กลุ่มนาทีเหมือนกันเลยแต่ไม่กดเกรงใจ
หืม
ไม่อยากจะแย่ง อุ๊ยวางผิดช่อง ตายแล้ว
อุ้ม เหมือนจะแพ้ที่หนึ่งแฮะ นี่กาลิโอเราตัวโตกว่าต่อยมันลูกต่อยมันลูกต่อยมันทุบมัน ทุบมัน
กูรู้หกแล้วเหรอ เออไม่ใช่กูละที่
ใช่ มันเพิ่งหกเมื่อกี้ แต่ว่ามันเป็นตัวหนึ่งดาวหมดเลย
ไม่เป็นไร
อุ้ย โอ้โห นี่คือการชนะครั้งแรก
เจอแน่ ตาต่อไปอ่ะ
นั่นดิ
โดน
เขาหนึ่งดาว ช่วยด้วย เขาหนึ่งดาวเยอะไป
โดนแน่ โดนแน่
เนี่ย
เป็นจะคาด
อุ้ยจาวาน
โอ้โห
ทุบก้อน ทุบอือ ทุบมัน ทุบมัน เออ ขอบคุณ
อ๋อ เออว่ะ แต่หมวดนี้อาจจะปกติ
นี่เรา ไม่กดดัน
<laughs> อุ๊ย คาริต้าของฟูเชียวนะ
โห ดูนี่หนึ่งดาว นี่หนึ่งดาว หนึ่งดาว หนึ่งดาวเนี่ย ไม่มีแท้งนะ
เจอกันแน่เลย
เมื่อไหร่เราจะเจอกันเนี่ย
เออ นั่นดิยังไม่
เรายังไม่เจอกันเลย อุ้ย เดี๋ยวคนนี้ทิสตาน่า ยิงมัน อุ้ย จะฆ่าบอมยังไงเนี่ย ลง
โอ้ย เราเริ่มแพ้รัวๆแล้ว
เหมือนกัน
ไฮยา
อุ้ย คนนี้เล่นมังกร มังกรโหด ขอละ ขอได้มะ ชายา
จะเอาอะไร
จะเอาชายา
ลินอยู่คนที่อะไร
นี่ไงมาเก็บแล้ว
อ๋อ เราเอาอะไรดี เราเอาดาบแล้วกัน ฮึบ เรามาเจอตัว Open Phase เลย เราเจอแหละแต่ยังไม่มีที่ต้องการ ทางยังไงดี
อ้าว เจอกันแล้ว ไททันโซ
วิคาริต้าขี้โกงอ่ะ ใส่ของขนาดนั้น
แกก็ใส่บ้างดิ เราแพ้รัว อุ้ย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 
ยัง เฮ้ย เฮ้ย อะไรล่ะ โอ้โห โอ้ยฝากไว้ก่อน ได้
แกไม่ใส่ของอ่ะ
เรียงอยู่ เรียงอยู่ว่าจะ
อุ้ยโดนล้วง อ๋อ ยังได้อยู่ครับ โอ้ย มันมี assassin มาล้วง นี่สวยมากครับ สวยมากครับ เก่งมากครับ
ก้อยยังจั่ว
ไปเลย ไม่ยังไม่มีแท้ง
ไอ้นั่นไม่ซื้อตัวเลยอ่ะสรุปก็คือเราที่โหลยังไงล่ะ
คนนี้เขาหาสามดาว
<laughs>
เขาหาแต่สามดาวอ่ะคนเนี้ย อุ้ย เราเล่นของเดียวกันเลย มามามา ที่เท่าไหร่เนี่ย ที่สอง
อ้าวทินเดอร์แมนมองเท่งไปแล้ว
โอ้ย อุ้ยดูไอ้ไอ้อะไรเนี่ย ไอ้คนข้างล่างอ่ะ คนสุดท้ายเนี่ย หาแต่สามดาว
ที่โหลเหรอหรือที่ไหน
ใช่ คนสุดท้ายเนี่ย สามดาวเต็มเลยอ่ะ สีทองเต็มไปหมด อุ้ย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 ค่านี้ได้ไหมก่อน อุ้ยมาว่ะ
อืม
เราเจอสามดาว <laughs> แก๊งสามดาวมาแล้ว โอ้ย อุ้ย โดนเต่าหายไปเลย มังกร นี่นี่ เก็บสามดาวอย่างนั้นเหรอฮะ นี่สามดาว อือ อุ้ยจะตายแล้ว สามดาว
โอ้นึกไม่ออก
เพิ่งจะปัง อ้าว ไอ้นี่มันขโมย ไอ้นี่มันขี้ขโมย มันเอาไปแล้ว
เลือดกับเลือดกับอะไรดีวะ
เห็น ที เอฟ ไหม หุย
เย้
ทำไมไอ้ ไอ้กบเนี่ยมันน่ากลัวจังอะไหวไหมเนี่ย
อุ้ยบ้านนี้โหดอ่ะ
เฮ้ย ดูไอ้กบ
อุ้ยแต่ก็พอสู้ได้อยู่
ใครจะฆ่ามันได้เนี่ย
ไม่ได้
อุ้ย ตายว่ะ
เฮียใครจะฆ่าทำมาเปง
เฮ้ย เรามองไม่เห็นหอก เราหาหอกไม่เจอ ทนไว้ ขออย่ายอมแพ้ โอ้ย ทินดาแมโหดจัด เอ้ย เราต้องเอาถอยๆหน่อยไหม เดี๋ยวมันจะเข้ามาล้วงไหมเนี่ย ทินดาแมเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ให้ล้วงไปสิ
<laughs> คาริต้าแล้วก็ตายดิ อุ้ยไม่ ตายแล้วคาริต้า อุ้ยเราแพ้ เราแพ้คนแรก เราแพ้คนแรกว่ะ คนแรกมันแบบล้วงคาริต้าเรายับยับเลยอะ กาลิโอก็พึ่งไม่ได้เลยครับ
อืม
โอ้ย เรา life point ไม่ห่างกันมากเลยนะ ห่างแค่แต้มเดียวเอง
<laughs>
เจ็ด
อุ้ยไม่กบมันโหดจังวะไอ้นี่
ใช่กบนี่มันโหดมาก
กบสับประหลาด
เราจะเจอกันหรือเปล่าเนี่ย วิเราไปไว้ไกลๆดีก่อน เดี๋ยวที่น้องแมวล้วง
อย่าเอาหนีสิ
ไปแล้ว อ้าว ไม่ใช่ คนละคน
นินไม่เป็นไรอ่ะ
เวลแปด ชนะที่หนึ่งปะ
ชนะนะ
ดีแล้วดีแล้วจะกำจัดเขาดิ
เวลเยอะนะเรา
ใช่ ไอคนนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย ไอที่ห้าเนี่ย ที่ห้าต้องจัดการนะ เขามันเป็นเสี้ยนหนามของเราไอที่ห้าเนี่ย
<laughs>
ต้องช่วยกันจัดการนะ
จับไปอ้าวจัดการคนนี้ก่อนเลยมาสู้กันหน่อยไคต้านอนนอน
เออ เอ้ย
ถูกตัวด้วย
เออหายไปเลย
มีตัวโหดอีกไหมมีตัวโหดเหลืออีกไหมไม่มีแล้วเหรอ
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
โอ้ยพี่น้องแม่โหดเกิน
ติ้ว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 ไงล่ะเบเบด
โอ้โหเกลียดพี่น้องแมววะ นี่อุ้ยดีนะย่างตัดหน้าได้ อุ้ยไฟลุกว่ะขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งมันจะได้แบบตีไวมากๆใครวะ อ๋อ
นี่
ลีลีลี
ครบ
เออเออใช่เราต้องไปหาสามดาวเนี่ยวะ โหอีกสี่สิบเจ็ดแน่จะรอดไหมเนี่ย มาครับ กันโยคู่กัน
เออเออ เออบ้านนี้โหดแท้เหรอ อุ้ย ยะ ยะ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 โอ้ยเกือบ อุ้ย
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
เขาเวลแปดกันไปตั้งนานแล้ว <chuckles>
ทำไมอ่ะ
เราเวลเจ็ดอยู่แล้ว
เอาเวอร์เจ็ด
ปีกกระป๊อป
อุ้ยนี่มัน แก๊งกล้ามเนื้อ
โอเคเรือรถไปที่หนึ่ง
เยอะ พวกเรากำลังกำจัดศัตรู ไม่นะ
<laughs>
ของอะไรเนี่ย
ก็ไม่เลว
โอสู้ที่สามได้ปะ
ชนะทุกคนอะตอนเนี้ย
โห จากจากการที่สามซะมันเสี้ยนหนามหัวใจเรา
ไงล่ะ ได้ เส้นเอาหัวใจเลยนะ
<laughs> มันเสี้ยนหนามหัวใจเรามันเล่นคอมเดียวกับเราเราเราหาของไม่เจอ หาตัวไม่เจอ
จับปะ
ไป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 
อุ้ยไอ้บ้านนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเก็บไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เหมือนจะแพ้อุ้ยแพ้ครั้งแรก โอ้ที่สาม
ใช่ไอที่สาม นี่แหละไอที่สาม
มันเล่นเราแล้ว มันเล่นเราแล้ว
จากการที่สาม คือ เราหาตัวเดียวหาไม่เจอมันไปไหนวะ เอ้ยทีนาเมะไป อุ้ยเจอจริงด้วย แต่ว่าเจอร่างปลอม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดีดีเขาย้ายไปตรงนู้น เข้าเข้าทีนาเมะก่อนเข้าทีนาเมะ
มีตัดฮิวเปล่า
โอ้โหซามิล่า เอิ่มผมไม่ไหววะ โอ้โหซามิล่าน่ารำคาญมาก
ฮ่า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 
เอ้ยไอไอนี่มันใครวะเนี่ย ไอโอลาฟโอลาฟแม่งโคตรบาปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไปใช้ดาบหน่อย โอ้ย เราโดนซามิอืม โดนซามิล่าเป่า อาทองอยู่ไหน อาทองหายไปไหนวะ
งำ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 
หนึ่งสองสามสี่ ถ้าเราหาอาทองไม่ได้คือเรา bye bye แล้วนะ
<laughs>
คืออาถองแม่งไปไหนวะ
ตัวสุดท้ายของไอ้นี่ใช่ไหมลัทธิหรือว่าไง
ใช่ มันขาดคนเดียวอะแต่มันแบบมันหายไปไหนไม่รู้อะนานไหวปะวะ
อุ้ยเออ
ไม่ หนูแพ้แล้ว หนึ่งถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าหนูจะได้คาริต้าสามดาวหนูก็แพ้เพราะหนูหาเอ้ยนี่ไงอะทอก
อะไรเหรอ <laughs>
วิทีวีสามนี่กำจัดเสี้ยหนามเราดิกำจัดคนเนี้ย
อุ้ยโหกดคาริต้าไม่ทัน
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเอาคนนี้ลงคนคน
เลยไหนไหน เป็น เพนกวินเหรอ
คนที่สาม
สวัสดีจ้าเพนกวินคุงเตะไปก่อนเลยเตะไปก่อนเลยท่านผู้นำ
โหโอลาฟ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 
คอมห้าบาท
เยี่ยมมากเอ้ยนี่คาริต้าเราเองคาริต้าสามดาวเราเอง
<laughs> จ่ายคืนสู่ท้องตลาดล่ะ
<laughs> แย่งกันแทบตายคาริต้าอ่ะ ไอ้นี่มันสาไอ้ไอ้ไพ่สามดาวเลยวะแต่ว่าโอลาฟเกินไปนะ
Come on นี่แน่นี่แน่อะ
โอลาฟนี่ได้ตีไวเหรอ
ตีไวหมดอะสามตัวกระจาย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนสู้เราได้เลยอะ
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ย นั่นดิ เฮ้ยทีนะแม่สู้เขาลูก เฮ้ย
เฮ้ยเราคิดว่ามันสู้ได้แบบง่ายมากทำไมวะ
อะไรอะ
ไอของอาเซียไอทหารมันเนี่ย
เออไอหุ่นก็แก๊งมันอะ
เออ
เราเอารีไว้ข้างหลังแล้วอะเอาโดดมาหาซามิล่าอีกเซตโอ้ยหยา
ไม่ทีนาแม่ทีนาแม่ปั่นอยู่นี่ทีนาแม่ตีข้างหลัง ทีนาแม่ทีนาแม่ตีข้างหลัง
เออมาแล้ว เออตายแล้วเซตอย่าดื้ออย่าดื้อตายเถอะลูกมันมี จี เอ กันเยอะอะมันมี จี เอ กันเยอะมากเลยอะโอ้โห มี จี เอ ตั้งประมาณสามตัวอะ โอ้แล้ว
ดูมันไม่ได้ใส่ของเลย
<chuckles> แล้วลีแล้วลีกับซามิล่าขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะสองดาวทั้งคู่อ่ะโอ้โหเซ็ง
อะไรก็ไม่เท่าอาถอกตัวสุดท้ายของเราอะ
กลุ่มลัทธิเก๊ กลุ่มลัทธิที่ไม่ถึงวังวัน